ขอเสีย 5% ขั้นตอนหน่วยงานใดรับผิดชอบ จ่ายเงินให้บริษัทในสิงคโปร์เป็นค่าบริการจำเป็นต้องหักหน้าที่จ่ายหรือไม่และอัตราเท่าไหร่นะครับค่า Management fee อยู่ใน 40 วงเล็บอะไรนะครับบริษัทไทยจ่ายค่าบริการใช้ระบบขายออนไลน์เป็นรายปีให้กับบริษัทต่างประเทศโดยต่างประเทศเนี่ยดำเนินธุรกิจลักษณะนี้เป็นปกติถือเป็นเงินได้ประเภทไหนหักหน้าที่จ่ายอย่างไรครับ อะไรขอเสีย 5% ขั้นตอนหน่วยงานใดรับผิดชอบ นะครับขอเสีย 5% ก็ไปดูมาตรา 71 ไอ้มาตรา 71 วงเล็บ 1 นะครับ ก็จะพูดไว้ชัดว่าถ้าเกิดเป็นนิติบุคคลต่างประเทศเนี่ยนะครับแล้วเข้ามาประกอบกิจการในไทยเนี่ย นะครับ ก็ขอยื่นต่ออธิบดีสรรพากรเลยนะครับว่าเราจะขอเสีย 5% จากยอดรายรับนะครับข้อดีก็คือไม่ต้องทำงบการเงินนะครับยื่นแบบ 50 แล้วก็ไปเสียได้เลยนะครับเพียงแต่เอารายได้มานะครับหน่วยงานรับผิดชอบก็คือสรรพากรนะครับ จ่ายเงินให้บริษัทในสิงคโปร์เป็นค่าบริการจำเป็นต้องหักหน้าที่จ่ายหรือไม่และอัตราเท่าไหร่นะครับต้องดูก่อนนะครับว่าคุณจ่ายค่าบริการอะไรออกไปนะครับ ถ้าค่าบริการนั้นเนี่ยเป็นการจ่ายค่าบริการ 40 วงเล็บ 2 ถึง 6 นะครับก็ต้องหักไว้แน่นอนแต่ว่าจะหักไว้เท่าไหร่ก็ไปดูอนุสัญญาภาษีซ้อนไทยสิงคโปร์เนี่ยเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่ง นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการจ่ายบริการจ้างทำของ นะครับก็ถือว่าเป็น 40 วงเล็บ 7 หรือ 40 วงเล็บ 8 เนี่ย นะครับเราก็ไปดูว่า ถ้ามันเป็น 40 วงเล็บ 7 วงเล็บ 8 ก็เรียกว่ากำไรธุรกิจก็ไม่ต้องหักหน้าที่จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูข้อเท็จจริงนะครับถามแบบนี้ก็ต้องขอดูข้อเท็จจริงเพิ่มนะครับคุณทัมมี่ ค่า Management fee อยู่ใน 40 วงเล็บอะไรนะครับ Management fee น่าจะเป็น 40 วงเล็บ 2 นะครับถ้าเป็นบุคคลนะ ถ้าเป็นนิติบุคคลก็เป็น 40 วงเล็บ 8 นะครับก็ต้องดูให้ดีว่า Management fee เรื่องอะไรนะครับขอดูสัญญานะครับเรื่องอนุสัญญาภาษีซ้อนเนี่ยต้องอ่านสัญญาที่เราทำกับคู่ค้าเนี่ยนะครับเป็นสำคัญนะแล้วคุณจะตีความได้ชัดขึ้นคือถ้าถามกว้างๆแบบนี้เนี่ยรายละเอียดในสัญญามันจะเป็นองค์ประกอบว่าเราทำอะไรให้เขานะครับฉะนั้นวิธีการดูอนุสัญญาภาษีซ้อนหรือว่า DTA นะครับฝากเลยแล้วนะว่าเราจะต้องอ่านสัญญาให้เข้าใจก่อนนะครับบางครั้งเนี่ยคนที่ถามเองหรือคนที่เป็นคู่กรณีเองยังอ่านสัญญาไม่เข้าใจเวลามาถามสรรพากรนะครับหรือแม้แต่ถาม ท่านอาจารย์ต่างๆที่มีความรู้ทางภาษีเนี่ยนะครับมันจะตอบยากพอสมควรนะครับตอบไปแล้วอาจจะผิดนะครับหรือว่าหลายคนบอกว่าสรรพากรให้คำตอบที่ไม่เหมือนอาจารย์บางที ด้วยความที่เราให้ข้อมูลไม่ครบเนี่ยนะครับมันทำให้ตัดสินใจเรื่องเหล่านี้ลำบากนะครับต้องขออภัยนะครับว่าฉะนั้นส่วนตัวอาจจะลองส่งนะครับตัวสัญญามาให้ดูได้นะครับ บริษัทไทยจ่ายค่าบริการใช้ระบบขายออนไลน์เป็นรายปีให้กับบริษัทต่างประเทศโดยต่างประเทศเนี่ยดำเนินธุรกิจลักษณะนี้เป็นปกติถือเป็นเงินได้ประเภทไหนหักค่าใช้จ่ายอย่างไรครับและมีการคิดค่าบริการเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดขายรายเดือนหักหน้าที่จ่ายอย่างไรก็อันนี้ถ้าคิดยอดขายจากรายเดือนเนี่ยก็ถือเป็นเงินได้40วงเล็บ2นะครับค่าคอมมิชชั่น นะครับอย่างนี้ถือเป็นค่าคอมมิชชั่น นะครับแล้วก็จ่ายให้ต่างประเทศเนี่ยอย่างนี้ก็ต้องหัก 15% นะครับแล้วเราก็ไปดูว่าประเทศนั้นเนี่ยมีอนุสัญญาภาษีซ้อนกับไทยไหมนะครับถ้าเกิดว่ามีเช่นฮ่องกงนะฮ่องกงก็ได้รับยกเว้นเลยไม่ต้องเสียนะครับ